ครับ ตัวนี้จะเป็นไก่สีสาครับ ตัวนี้จะเป็นไก่สีสาครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไก่สีสาครับ ก็แอบถ่ายครับ ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ลูกผสมไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ อันนี้เป็นลูกผสมไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ เลี้ยงแบบปล่อยครับผม เลี้ยงแบบปล่อย ตัวนั้นก็คือไก่ป่าน้ำหนึ่งคือกันครับผม เลี้ยงแบบปล่อยตัวผู้ครับ ก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเจ้า 10 นิ้วครับ นิ้วแหลง นิ้วหลังแฝดครับ แต่ตัวผู้ตัวนี้ครับ เป็นตัวผู้ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ พ่อเป็นไก่ป่าร้อย แม่เป็นไก่ต่อครับ ตัวนี้รู้สึกว่าเป็นไก่สีสาครับ ไก่สีสา พ่อมันเป็นไก่สีสา แล้วก็แม่มันก็เป็นไก่สีสา แล้วก็ล่าสุดก็เป็นตัวแม่เอาไปเป็นไก่ต่ออยู่ทางพู้นนาคำใหญ่ บ้านกองนายูง เป็นไก่แม่สีสา ก็ได้ไก่ป่ามาทับครับ ไก่ป่าร้อยมาทับไก่ต่อครับ ก็ได้ลูกไก่ป่าสีสามาตัวหนึ่งครับ ตัวนี้แหละเป็นลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ลูกผสมครับ พ่อมันเป็นไก่ป่าร้อย แม่มันเป็นไก่ป่า แม่มันเป็นไก่ต่อสีสา ครับ เนี่ยเป็นไก่สีสา ลักษณะครับ ลักษณะไก่ป่าน้ำหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ คือไก่ป่าแท้เลยครับ ไก่ป่าแท้ก็จะแบบนี้แหละ เบิ่งปีก เบิ่งขนข้างปีกครับ บ่มีอะไรลาย บ่มีหยัง สีคล้ายๆ สีใบตองแห้งครับ ไปไสแล้วเนาะ ไปแล้ว ที่เห็นอยู่ไกลๆ แล้วครับ ยังบ่ไปไสครับ ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละครับ เปี้ยนแถวนี้ครับ คือนี่คือลักษณะ ให้เบิ่งลักษณะของลูกไก่ป่าน้ำหนึ่ง ลูกผสมน้ำหนึ่ง F1 นะครับ ลักษณะแบบนี้แหละครับ หางจะออกดำๆ ยาวๆ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะสีสาครับ ตัวนี้สีสาครับ แล่นก็ขึ้นไปแล้วครับ ตัวนั้นขึ้นไปแล้ว ลักษณะชัดเจนครับ ลักษณะชัดเจน ก็ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งพอประมาณนี้ครับ นะครับ เห็นละมาครับ ตัวนี้ศีรษะ ตัวนี้ศีรษะ นี่ครับ ศีรษะ ลักษณะศีรษะ สิประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเป็นตัวผู้ ชื่อตัวผู้จะออกสีแบบหนึ่งครับ สีตัวแม่มันจะออกสีนี้ครับ นี่ครับ นะครับ ตัวนี้ก็ครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ซุมไก่ป่าเมื่อกี้แล้วเอาไปต่ออยู่ป่ายางก็ติด ก็ได้ลูกไก่ป่ามา ซุมเมื่อกี้แหละครับ ชุดเมื่อกี้แหละครับ ตัวนี้นิ้วหลังสิออกแฝดๆครับ ที่หลังแฝดนะครับ ดูให้เห็นครับ ค่อนข้างสิเห็นนะครับ นะครับ เห็นอยู่ครับ นะครับ ยาวๆ แฝดคู่ เป็นคู่ครับ นั่นครับ ก็ได้หมดครับ ได้นี่แหละ ตัวน้อยๆก็แม่นครับ ได้แม่นครับ มี 10 นิ้วหมด ชุดนี้ 10 นิ้วหลายโตครับ ชุดนี้หลายโต กลุ่มไก่ป่าเมื่อกี้สองโต สิมีอยู่สองโตครับ ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ จั่งใดก็กดไลค์กดติดตามผมแหน่เด้อครับผม